สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับ KimsueChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมีtrick เล็กๆสั้นๆมาฝากนะครับ เนื่องจากว่าเกม raise a floppa เนี่ยเขาอัปเดตเข้ามาครับ สิ่งที่เขาอัปเดตขึ้นมาก็จะมี นี่ครับ จะมาบอกวิธีแล้วกันว่ามันคืออะไรนะครับ ที่เขาอัปเดตขึ้นมาก็คือนี่ เขาอัปเดตมา 1 2 3 อย่างนะครับ ที่เขาอัปเดตมาโอเค แล้วก็ นี่ครับ เราอะถ้าเกิดเราซื้ออันนี้ไปใช่ไหมครับ เขาจะ roommate ของเราอะนี่ เขาจะสามารถเนี่ยให้เงินเราได้อะถึง หนึ่งละหนึ่งบิวเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ แต่ก่อนที่มันจะได้หนึ่งละหนึ่งบิวอะ คือคุณต้องไปหาเจ้าคนนี้มาก่อนครับ คือคุณลุงคนนี้ไงทุกคน ลุงคนนี้เขาจะไถเงินให้เราอัตโนมัติทุกวันครับ แล้วก็จะเก็บเงินให้เราด้วยนะ จากค่าเช่าอ่ะ วิธีที่จะได้ลุงคนนี้ก็คือเข้าห้อง bathroom ครับ รู้สึกว่ามันจะอยู่ล่างสุดเลยนะ ซื้อเขามาครับ แล้วเขาจะมาไถเงินให้เราโอเค นี่คืออย่างที่หนึ่งนะครับ แล้วคุณจะได้เงินเร็วขึ้น เอาละนี่ก็เป็นอย่างที่สองนะครับ ก็คือนักวิทยาศาสตร์คนนี้นะครับ25 บิลนะราคาเขาทำอะไรได้เหรอครับ เขาก็จะสามารถ เนี่ยเขาจะเป็นนักวิทยาศาสตร์หนึ่งสองคนตรงนี้นะ นี่เห็นไหมสองคน อ่ะเมื่อเราเอาอุกกาบาตเนี่ยเข้ามาในเครื่องเขาปุ๊บเขาจะให้หินเนี่ยออกเงินลงมาเนี่ยเป็นแท่งๆเนี่ย3 ถึง 4แท่งเลยนะ เยอะกว่าเก่า เพราะว่าแต่ก่อนน่ะถ้าเกิดเราไม่ได้มีนักวิทยาศาสตร์อ่ะเขาจะร่วงมาแค่อันเดียวครับต่อหนึ่งอุกกาบาตเรียกว่าถ้าเกิดมีเจ้านักวิทยาศาสตร์เนี่ยคอยวิจัยเนี่ยเจ้าเศษเหล็กเนี่ยมันจะร่วงลงมาเยอะขึ้นทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นนะนั่นเองครับ นี่ก็คือข้อดีของเขา โอเค เรียกว่าจะก็จะจัด เอาละข้อดีต่อไปครับ ก็คือวิธีเรียกอุกกาบาตแบบให้มันตกทุกวันก็คือ อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ ทุกคน เราต้องมีดาบเว้ยนี่ดาบที่ผมถือเห็นไหม เมื่อเรามีดาบอ่ะ เราก็จะต้องเหมือนว่ามันเป็นอาจจะบั๊กหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ให้เราทำการขึ้นข้างบนเว้ยคุณจะขึ้นหลังคาก็ได้นะหรือคุณจะขึ้นเสาแบบผมก็ได้ เมื่อขึ้นได้นะให้คุณ กดฟันหนึ่งครั้งครับ แล้วรอมาตกกลางคืนเว้ย แค่นั้นแหละอุกกาบาตก็ตกแต่คืออย่างแรกเลย คุณต้องอย่ารับจดหมายที่มันมานะ คุณต้องปล่อยจดหมายไว้อย่างนั้นน่ะ ให้มันมีจดหมายอย่าถ้าเกิดโจรมาปล้นน่ะ คุณอย่าเพิ่งไปรับจดหมายปล่อยไว้ก่อน แล้วก็ ซื้อดาบมาแค่นั้นแหละ แล้วก็ขึ้นมาบนหลังคาก็ได้ แต่ว่าผมแนะนำให้ขึ้นมาบนเสาอากาศดีกว่า เพราะว่ามันจะตกมาละ100%เลยครับ นี่เห็นไหมมันตกมาแล้วครับ เห็นไหมเขาบอกฝนเราตกเริ่มตกลงมาแล้ว เนี่ยครับ ก็เหมือนแบบว่าผมทำสูตรนะฮะมันตกมาแทบทุกวันเลยก็ว่าได้มีแบบบางครั้งนะมันจะ วันตกวันเว้นวันก็ไม่ค่อยจะมีนะ มันตกมาทุกวันจริงๆครับเดี๋ยวลองเอาไปใช้กันดูนะใครที่แบบว่าอยากฟาร์มเงินให้เร็วๆเนี่ย500 บิลใน2ชั่วโมงได้นะผมลองคำนวณดูแล้ว แต่ว่าผมยังเล่นไม่ถึงนะเพราะว่ารีบมาอัดให้แบบน้องๆเอาไปใช้ดูก่อน โอเค เดี๋ยวลองใช้กันนะครับ ได้ไม่ได้ก็บอกกันด้วยนะครับ และใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็แบบสูตรลับสูตรอะไรอย่างเงี้ยบัคเบิร์กอะไรเดี๋ยวผมจะหามาให้ทุกเกมเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ